แคบหมู ชานมไข่มุกบุฟเฟ่ นี่นะคะ ตัก ตักน้อยมาก <laughs> อย่าไม่มากนะคะ บุฟเฟ่ตามใจชอบ ไปต่อไปต่อ ไส้อั่วชิ้นเบ้อเร่อเลย ขนมหม้อแกง ช็อกโกแลตเนยนมชีสคาราเมล มีแต่ของน่าอ้วนนะคะนี่ ยำปลาแซลมอน อุ้ยอันนี้อะไร พิซซ่าญี่ปุ่นพันไม้ ไม่ได้ของน่าทาน อันนี้ ไส้กรอกทอดกรอบว้าว ซูชินะคะซูชิ ใครอยากจะมาเที่ยวมาได้นะคะ อาหาร เยอะแยะไปหมด เก่ารัด ขนมปังปอน สามกล่องร้อย อุ้ยน่ากินจังเลยขนมไข่อ่ะ อุ้ยอันนี้น่าเนาะ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน อันนี้ อะไรอ่ะ ไข่หมึกทอด โตเกียวเนยกรอบไหมคะ <laughs> โตเกียวเนยกรอบ อันนี้ไข่นกกระทาทอด ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง หอยจะหอยหอยหอย หอยกินหอยนะคะ ซูชิ ของเมนู อู้มีหลายรสชาติเลยนะคะ เราไปดู ขนมเปี๊ยะยักษ์
ขนมเปี๊ยะไหมคะดูก่อนได้เลยจ้า
ก้อนเท่าไหร่คะนี่
ไส้ทะลักร้อยเก้าเก้าจ้ะ
อืม
ไข่แดงห้าลูกเลย จะเป็นไซส์จัมโบ้
ร้อยเก้าเก้า
จ้ะ ลูกหนึ่งเกือบโลเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นถั่วแดงฝอยใบเตยไข่ แล้วก็จะมีถั่วแดงฝอยทองสองสีไข่ แล้วก็จะมีถั่วเหลืองฝอยทองไข่
ฝอยทอง
มีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อันไหนที่แบบแนะนำ
ชอบทานฝอยทองไหมคะ
มีงาดำไหม
ถ้าชอบทานฝอยทองก็จะเป็นตัวนี้เผือกค่ะตัวนี้จะเป็นเผือก
ไอ้ดำๆนี่คืออะไรอ่ะ เนี่ย อันแรกอ่ะ
เผือกเหมือนกันสองไส้นี้จะไส้เดียวกันจ้ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไร
ตัวนี้จะเป็นถั่วฟักไข่
ฟักไข่ นี่นะคะ ขนมเปี๊ยะ เขาเรียกว่าอะไร เปี๊ยะร้าน ร้านดัง
เปี๊ยะไส้ทะลักจ้ะ
เปี๊ยะไส้ทะลัก นี่ค่ะตัง
ขอบคุณนะคะ
ทราบว่าไข่เค็ม อะไรอ่ะ หมึกทาโกะ สีเหลืองแบบน่ากินมาก ไม่มีคอนเทนต์ ทำยังไงได้กระติกคะพี่เขาถาม
ตัวนี้ค่ะสองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าอ๋อ ได้พร้อมไมโลใช่ไหม ว่าจะพามายังไม่ได้พามา
นั่นมันมันก็ยุคสักปีนึง
คุยรองเท้าสวย ของกินหมดแล้วเป็นเสื้อผ้าต่อ อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า ถุงหอมถุงหอมมีหลายกลิ่น
อร่อยอร่อยไม้ละสองบาท ไม้ละสามบาทสามบาทเท่านั้น หอมน้ำจิ้มสูตรเด็ดถึงใจเชิญครับ เดินผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงนี้แล้ว แวะมาซื้อหากันได้นะครับ ขายไม่แพงครับ ลูกชิ้นหมูแท้ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์ปราศจากสารบอแรกซ์ไม้ละสามบาท ไม้ละสามบาทสามบาทเท่านั้น
ไม้ละสามบาทเท่านั้น
รับประกันความอร่อย ลูกชิ้นหมูแท้ ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์สะอาด
พี่เจมส์นี่ซื้อไปใส่กศนตำบล นี่แล้วกระต่ายกระต่าย น้องน่ารัก อู้อู้อู้ มีตกปลา เรดง
ขายบางกว่านะคะหนังลูกค้าบอกของคุณพ่อ